มาดูเด็กๆช่องหมาเด้อกันครับทุกคนวันนี้ เด็กๆกำลังซนกำลังน่ารักเลยนะครับ นี่ไงมาร์คไซ อัปเดตน้องมาร์คไซสิ ขอดูหน่อยครับ น้องแฟรี่ขอดูลูกหนุนหน่อยนะ
นอนลงลูก
มาร์คไซหน้าลิง <laughs> หน้าชะนี โอ้นี่ไง นี่ไงทุกคน นี่ไง นี่ตัวผู้ นี่ตัวเมีย อืมเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ยลูก
บอบอ
นี่มิเคล่าจ้ะดูลูกๆมิเคล่ากันเถอะ ขอดูหน่อยนะลูกนะมิเคล่าจ้ะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยโอ้ ดูตัวนี้สิทุกคน กำลังหน้านักหน้าฟัดเชียว อืมเพศเมีย ขนสวยมากเลยตัวนี้ นี่ขนสวยมากครับ ว้าวเพศผู้นะตัวนี้ สี่ตัวนี้สวยทุกตัวเลยนะครับผม
แม่เอ้ยไปเสร็จละ
อืมสวยทุกตัวเลยนะ สีป๊อกโกแลตหมดเลยครับขนยาวนะ ช่วงนี้จะเป็นขนยาวเหมือนแม่เลยพ่อแม่ขนยาว ขนยาวเหมือนพ่อแม่เลยลูกมิเคล่าครับ
โอ้
วันนี้พา
สงสัย
เบลล่ามาคลอดด้วยนะครับมาดูลูกเบลล่ากัน อืมครับ ได้ห้าด้วยครับคุณผู้ชม ได้เยอะมากเลย เบลล่าได้กินข้าวเลยเหรอลูกโอ้น่าอร่อยจังเลยเนาะ นี่เพิ่งวันเดียวครับเพิ่งผ่ามาเมื่อสักครู่นี่เองยังไม่ถึงวันด้วยครับ สีดำแล้วก็สีขาวหนึ่งตัว รออัปเดตน้องๆนะครับ อย่าลืมติดตามช่องหมาเด้อไว้นะครับ
ยังงันอันนั้นยา
มาดูความน่ารักของลูกหมาครับสวัสดีครับ